ตามตัวเลขของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นั้นจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ต่อวันในสหรัฐ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อย คน ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนเมื่อ ยี่สิบ วันที่แล้ว และตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นในแทบทุกรัฐของประเทศ โดยตามตัวเลขของศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี นั้น ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ห้า รัฐซึ่งมีอัตราการเพิ่มของผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุด เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร คือรัฐเนวาดา รัฐยูทาห์ รัฐมิสซูรี รัฐอาร์คันซอ และรัฐลุยเซียนา ตามลำดับครับ นายแพทย์บิล พาวเดอร์ลีย์ ผู้อำนวยการร่วมของภาควิชาโรคติดเชื้อ ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอชิงตันยูนิเวอร์ซิตี้ในรัฐมิสซูรีกล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เพราะตัวเลขซึ่งเพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นหลังกิจกรรมการรวมตัวของผู้คนในช่วงวันหยุด คือวันชาติอเมริกัน สี่ กรกฎาคมนั่นเอง ศูนย์ ซี ดี ซี ของสหรัฐระบุด้วยว่าในระดับประเทศแล้ว ขณะนี้มีคนอเมริกันเพียงแค่ ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อยหนึ่งเข็ม ขณะเดียวกันในบางพื้นที่หรือในบางรัฐของสหรัฐซึ่งมีแนวคิดต่อต้านการรับวัคซีนนั้น สัดส่วนของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าก็จะอยู่ในระดับสูงด้วย แต่ปัญหาในการรับมือกับการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าขณะนี้ไม่ได้อยู่ที่อัตราการรับวัคซีนซึ่งยังไม่น่าพอใจแต่เพียงอย่างเดียว เพราะยังมีเรื่องความเต็มใจที่จะสวมหน้ากาก รวมทั้งความพยายามต่อต้านมาตรการควบคุมจากภาครัฐด้วย ตัวอย่างเช่นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเขตการปกครองลอสแองเจลิส และที่นครเซนต์หลุยส์ได้วิงวอนขอให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้ว ยังคงสวมหน้ากากในสถานที่สาธารณะต่อไป ส่วนในรัฐมิชิแกนกำลังมีความพยายามผลักดันให้ยกเลิกกฎหมาย ซึ่งให้อำนาจผู้ว่าการของรัฐในการออกมาตรการควบคุมต่างๆ ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับในรัฐอลาบามาที่ผู้ว่าการของพรรครีพับลิกันกลับบอกปัดการใช้มาตรการเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่เชื้อ ทั้งยังประกาศทางสื่อสังคมออนไลน์ว่ารัฐอลาบามากำลังกลับมาเปิดธุรกิจ และไม่มีการใช้มาตรการฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์อีกต่อไป ส่วนในรัฐมิสซูรีซึ่งเป็นรัฐทางใต้ที่พรรครีพับลิกันควบคุมอยู่เช่นกัน และมีอัตราการรับวัคซีนต่ำที่สุดในประเทศด้วยนั้น หน่วยงานสาธารณสุขของรัฐได้ปิดกั้นการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า บนหน้า เฟซบุ๊ก ของตน โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนเกี่ยวกับเชื้อไวรัสและวัคซีนครับ จะเห็นได้ว่าอัตราการรับวัคซีนที่ยังไม่ถึงเป้า ความไม่เต็มใจใช้หน้ากากและการต่อต้านมาตรการของรัฐบาลเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ ล้วนมีส่วนช่วยสร้างปัญหา ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในสหรัฐเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา และถึงแม้ข่าวที่ยังค่อนข้างดีในขณะนี้ก็คือ ตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตอาจจะยังไม่สูงเหมือนระดับการติดเชื้อวันละ สองแสนห้าหมื่น รายเมื่อเดือนมกราคม และการเสียชีวิตวันละ สามพันสี่ร้อย รายในช่วงปลายปีที่แล้วก็ตาม แต่นายแพทย์เจมส์ ลอเลอร์ แห่งศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแห่งรัฐเนบราสกาก็ชี้ว่าการกลับไปสวมหน้ากากและการจำกัดการรวมตัวของผู้คนจะช่วยควบคุมการระบาดของโรคได้ อย่างไรก็ตามเขาก็ยอมรับว่าหลายพื้นที่ซึ่งมีอัตราการติดเชื้อในระดับสูงนั้น เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องการใช้มาตรการดังกล่าวมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ นายแพทย์เจมส์ ลอเลอร์ยังเตือนด้วยว่า อเมริกาควรศึกษาตัวอย่างจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอังกฤษขณะนี้ และว่าในพื้นที่ที่เชื้อสายพันธุ์เดลต้าเข้าครอบงำนั้น ภาพที่มักได้เห็นคือผู้ป่วยซึ่งเป็นคนวัยหนุ่มสาวอายุราว สามสิบ ปีเศษเต็มห้อง ไอ ซี ยู ทั้งยังเสริมว่าตนคิดว่าคนอเมริกันยังมองไม่ออกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นคืออะไรครับ ผมจำเริญตันสมบุญ วี โอ เอ วอชิงตัน